สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ออกมานาเนาะ มื้อนี้สะดอนก็สิมาบอกข่าวพี่น้อง FC เนาะเรื่องที่สะดอนน่ะบ่ได้รับพิน YouTube เนาะแต่ว่าเฮาก็ยืนยันด้วยบัตรประจำตัวหรือว่าบัตรประชาชนเนาะ เฮาก็ยืนยันสำเร็จแล้วเนาะยืนยันผ่านแล้วข้อนี้ แต่ว่ายังเหลือกรอกข้อมูลภาษีและก็กรอกข้อมูลเลขบัญชีเนาะ เฮาก็กรอกข้อมูลเลขบัญชีไปแล้ว แล้วก็กรอกข้อมูลภาษี แต่ว่ากรอกข้อมูลภาษีนี่ก็ ยังบ่ผ่านเนาะเพิ่นก็ยังให้เฮา รอท่าอีกเนาะ แล้วก็ กรอกเลขบัญชีธนาคารก็บ่ฮู้ว่าสิแบบว่าสำเร็จหรือบ่เนาะแต่ว่าก็ ยังบ่100%เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสำเร็จหรือบ่เนาะ สะดอนก็ลองเฮ็ดกับสาวสุกเนาะลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ศึกษาหลายๆอย่างหั้นแหละเนาะ ศึกษาเบิ่งคลิปจาก YouTube แล้วก็ มีพี่น้อง FC ทักมาบอกเนาะ แล้วก็ ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ก็ยังบ่มั่นใจว่า สิแบบว่าผ่านหรือบ่เนาะ อันที่เรากรอกข้อมูลภาษีไปหั้นเนาะเพิ่นก็บอกว่า ให้เราแบบว่า ส่งแบบฟอร์มอีกเนาะแบบว่ามันยังบ่สำเร็จเนาะ ก็ น่าจะพังเบิ่งอีกประมาณ 3-4 มื้อเนาะประมาณทิตย์นี่แหละเพิ่นบอก ถ้ามันแบบว่าสำเร็จนี่มันสิส่งเมลมาบอกเราเนาะ บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิมีโฆษณาเข้าหรือบ่เนาะ แต่ว่าเรายืนยันด้วยบัตรประจำตัวนะสำเร็จแล้วเนาะ สะดวนก็เลยมาแจ้งให้พี่น้อง FC ฮู้นำกันเนาะ ว่าช่องเราสิเป็นแนวใดต่อไปเนาะ สะดอนก็อยากให้มันผ่านเนาะก็พยายามเฮ็ดให้มัน อยากให้มันสำเร็จหั้นแหละเนาะก็ขอให้มันสำเร็จ มื้อนี้แม่เพิ่นก็สิเฮ็ดส้มปลาเนาะตอนนี้แม่เพิ่นสิเฮ็ดส้มปลาเพิ่นผักปลาอยู่เนาะสะดอนสิไปถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะแล้วเราก็สิซ้อมผักเฮ็ดส้มผักเนาะ ป้าบัดนี้ไปเบิ่งกันเลย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดส้มปลาไว้ให้ลูกกิน
<laughs> มื้อนี้แม่เพิ่นสิเฮ็ดส้มปลาเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ผักปลา สะดอนก็สิมาถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่ง
ปลาสิ้นปลาเฮากะเฮ็ดก้อยลายมื้อแล้วกินบ่เบิดเฮากะเอามาแต่ในตู้เย็นเฮากะสิมาเฮ็ดห่อส้ม
สิเฮ็ดห่อส้มปลา
เฮ็ดห่อส้มปลาแล้วเฮากะบัดเฮาสิกินเฮากะปิ้งเอาบ่ได้กินดิบดอก
มื้อนี้
บ่จักแนวเฮ็ดเด้ซะ
มื้อนี้ก็ออกมานา
ก้อยก็ก้อยแล้วมันยังชิ้นมันยังเหลือเฮาก็เลยสิเอามาเฮ็ดห่อส้มชิ้นปลา ยังเหลือแต่ชิ้นมันนั่นแหละชิ้นปลาแหละ
ปลาหยัง
มันสิเป็นปลาเกล็ดแล เป็นห้องปลาเกล็ดแล
ผักเลย นี่แม่เพิ่นก็พักแล้วแหละเนาะ เฮาก็สิมาอันปรุงแล้วก็เฮาสิมาเฮ็ดห่อส้มกันเลยเนาะบัดนี้ ห่อใส่ใบตอง <laughs> นี่เฮาก็ห่อแล้วแล้ว ตอนห่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ใบตองเฮาก็อัน มันเหลืองแล้วใบตอง เลย สอง สี่ หก ได้หกห่อเนาะ เฮาก็สิเอาไว้ให้มันสุกแล้วเฮาจั่งสิเอาไปปิ้งกินเนาะ ปิ้งกินกับข้าว เฮาห่อส้มปลาแล้วเฮาก็สิมาสอมผักเนาะ ผักบัว ผักบัวเฮาก็นี่เต็มถุงหมดเลย เต็มถุงเลยเนาะ ก็เก็บมาแต่สวน แบบว่ามันหลายเนาะ เฮาก็เด็ด แล้วเฮาก็อันสิมาเฮ็ดส้มผักเนาะ แม่เพิ่นสิเฮ็ดส้ม เฮาก็สิมาสอมให้แม่เพิ่น ตอนนี้ก็อันเที่ยงเนาะ ประมาณบ่าย แดดแฮงๆ อากาศร้อน ผักบัวเฮาก็อันสิปลูกนานใหม่เนาะ เฮาก็ขึ้นมาขุดปลูกอยู่ในเทิงเลยเนาะ สวนอยู่เทิง แล้วสะดอนสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งเนาะ แบบเฮาย้ายขึ้นมาปลูกอยู่เทิงแล้วก็อยู่หลุมก็ยังปลูกอยู่เนาะ ผักบัวมันก็อัน เริ่มอยากอันนั้นแล้วเนาะ เฮาเก็บเมื่อวานนี้ มันก็เริ่มอยากเหลืองแล้ว ก็สิส้ม คั้นส้มเนาะ แซ่บ ผักบัว เฮาสิคั้นใส่อันผักกะหล่ำแล้วก็ผักกาดเนาะ คั้นปนกัน ใครแต่ว่าอันยังมีลมพัดมาเนาะ แดดแต่ว่าก็มีลม แดดแฮง หลายขนาด <laughs> ตอนนี้ก็อันกำลังจูดขี้แกบเนาะ อันสิเฮ็ดผุ่นใส่ผักหั้นแหละ ตอนเที่ยงๆ เนาะ แดดแฮงเลย ผักบัว แบบผักกำลังงามเนาะ อยู่สวน พอดีเลยเนาะ แบบว่าบ่ยากซื้อ <laughs> เฮ็ดส้ม มาเลย มันอาจสิเสียงแบบกระตุกกระติกเนาะแบบว่า <laughs> เสียงเฮาย่างไปเนาะในเถียง เฮาก็สิตัดเนาะ มันยาว เฮาก็สอบแบบว่าตัด เนาะแม่เพิ่นซ้อม ผักบัวนี่อันเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ ใส่ลาบใส่ก้อย ใส่ทอดไข่เนาะ <laughs> ผักบัว คั่นส้มก็แซ่บ น่าสิได้เต็มคุเลย <laughs> เหลือบักหลาย เฮาก็อันหากะขุดได้อันสองนานเนาะ ขึ้นมาขุดอยู่นานอยู่เทิง จักหน่อยสิพาอันลงไปเบิ่งเนาะ ไอเกมกะอันบ่ได้ออกมาหน้านำเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสบายไอเกมน้อย แบบเด็กน้อยเนาะถอกท้อง กะหลายมื้อแล้วเนาะ เพิ่นหากะอันไข้แน่ไอเกมกะ พ่อกับแม่เพิ่นมาเนาะไอเกมให้พ่อแม่เพิ่นเบิ่งอยู่เฮือนเนาะสะดอนก็เลยอันออกมานากับแม่มื้อนี้ ปกติสิมีคนน้อยมานำเนาะ <laughs> ไอเกม นี่เฮากะสิมาถอกใส่ชามเนาะผักบัวชาม นี่ เฮาสิสอมอันเอาใบเหลืองมันออกเนาะ มันก็อยากเหลืองเบิดอันเลยแบบว่า มันเหี่ยวไวเนาะ สอมใบเหลืองออกแล้วก็ตัดเนาะ ตัดครึ่ง เวลาเราไปคั้นส้มมันจั่งอันบ่เหลืองเนาะ กินโดน เอาไว้กินโดนๆ เอาไว้โดนมันแห้งส้ม คันเฮ็ดส้มเนาะ ນ້ຳໃນໜອງກະເລີ່ມແຫ້ງແລ້ວເນາະ ເລີ່ມບົກລົງ. ຊິໄດ້ອັນນັ້ນ <laughs> ລົງໄປງົມປາເນາະ. ມື້ໜ້າຊິພາພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງອັນຕົ້ນໝາກມ່ວງເຮົາເນາະ ຕົ້ນໝາກມ່ວງຢູ່ໃນສວນ ຕົ້ນບັກສູງໆໜຶ່ງ <laughs> ແມ່ເພິ່ນໄປແໜ່ນໝາກມ່ວງມາເນາະ. ມື້ໜ້າເຮົາຊິຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງຕົ້ນໝາກມ່ວງ ເອົາໝາກມ່ວງຢູ່ຕົ້ນເນາະ. ເປັນດອກກໍມີຜັກ. ຍາມນີ້ຫາຍ ຍາມຈັກຈັ່ນເນາະ ໄດ້ຍິນສຽງຈັກຈັ່ນຮ້ອງ ແມງຈັກຈັ່ນ ໄປຕິດຈັກຈັ່ນເນາະ ຕອນຍັງນ້ອຍມັກໄປຕິດຈັກຈັ່ນ. ນີ້ສວນຜັກເຮົາ ມື້ເຊົ້ານີ້ພໍ່ເພິ່ນຈູດຂີ້ແກບເນາະ ນີ້ເລີຍ ຂີ້ແກບເຮົາກໍແມ່ນເປັນສອບ. ນີ້ ແມ່ເພິ່ນມາປູກຢູ່ເທິງເນາະ ນີ້ໃກ້ນ້ຳເລີຍ ນານຜັກບົວ ເພິ່ນຊິປູກໄວ້ຂາຍຍາມຝົນເນາະ. <laughs> ນີ້ເຮົາເຮັດຮົ້ວແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງເຮັດບໍ່ແລ້ວເນາະ ສ່ຳນີ້ແບ້ມັນຍັງເຂົ້າໄດ້ເນາະ ມັນລອດເຂົ້າ <laughs> ນີ້ເລີຍ. ແຕ່ວ່າຢູ່ລຸ່ມເຮົາກໍມີສວນຜັກຢູ່ລຸ່ມ ແຕ່ຍາມຝົນນີ້ນ້ຳມັນຊິຂຶ້ນມາຫວ່າງສວນຜັກເນາະ ກໍເລີຍຍ້າຍຂຶ້ນມາປູກຢູ່ເທິງ ແລ້ວມັນກະໃກ້ຖຽງເຮົາແດ່ເນາະ ມັນຈັ່ງເບິ່ງສະບາຍ. ເລີຍ ນານຜັກບົວກະແບ່ງມາແຕ່ນານລຸ່ມເນາະ. ເລີຍ ຫາກະໄດ້ສອງນານເນາະ ນານຜັກບົວ. ບໍ່ໄດ້ຫິ້ວນ້ຳນະ <laughs> ແຕ່ວ່າຊິເປືອງອັນນ້ຳມັນ ເພາະວ່າໂປ້ມນ້ຳຂຶ້ນມາ.
เฮาก็บ่ได้หิ้วน้ำไกลเลยเนาะ นี่เลยเนาะสวนผักเฮา และสำหรับคลิปนี้สาวด่อนกะสิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ จั่งใดก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวด่อนแหน่เด้อจ้า และขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวด่อนสาวลาว สบายดี บ๊ายบาย